สวัสดีครับน้องโก๊ะพี่แอมครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
วัน
ะ
ะ
นี้พ่อพาน้องโก๊ะกับพี่แอมมาอยู่กันที่
ฟาร์มโชคชัย
ใช่แล้วครับ โอ้โหนี่ดูสิ ตรงนี้มีน้องแกะด้วยครับดูพี่แอม
น่ารัก
ว้าวเดี๋ยวเราไป ลงไปนั่งรถตรงนี้กันสักหน่อยนะเพื่อนๆว้าวแต่งตัวอย่างเท่ นึกว่าพี่จองคันเล่น อันนี้เป็นอะไรกันจอง
จอง
<laughs> พี่แอมมา เป็นคันนาอันนี้กันจองกับคันนานะเพื่อนๆ
โอ้
<laughs>
ไป
ไปนั่งรถไม้กัน รถลาก น่าจะเอารถไถลากเนาะแต่ว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ก็เลยไม่มีรถลากนะเพื่อนๆก็ขึ้นไหนดอกไปก่อน เข้าใจคำว่าขึ้นไหนดอกบอ
บอ
ขึ้นเฉยๆอะไม่มีการทำอะไรอะ
ไปค่ะผู้โดยสารเชิญนั่งนะคะเดี๋ยว
เท่เก
จะพาไปเที่ยว
ิน
เป็นมัคคุเทศก์หนึ่งวัน
ตรงนี้เป็นสนาม ATV เหรอพี่แอม
ใช่สนาม ATV
ว้าว
ว้าว
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ มาแล้ว
คืออะไรเนี่ย
ขึ้นได้ไม่
มันคืออะไรเนี่ย มันคล้ายๆกับเขาเรียกอะไรนะโล ไอ้ที่ม้วนสายไฟอะพี่แอม
อ๋อ
<laughs> อ๋อขึ้นไปได้
ที่ม้วนสายไฟยักษ์แต่อันนี้มันเป็นจุดชมวิวครับ
ไปชมวิวกัน จุดชมวิวเหรอครับ ไปดูกัน
พี่แอมอย่าเหยียบตรงนี้นะอุ้ย
ตรงไหนอ่ะอ๋อ
น่ากลัวน่ากลัว
มันเด้งดึงเด้งดึง
ใช่มันดิ้งดึง
เรามาชมวิวแบบ พาโนรามาไม่ใช่สิ360องศาเลยนะพี่แอม ว้าวตรงนี้เป็น ทิวดอกไม้สีม่วง
โอ้สวยจัง360 องศา
ตรงนี้ปลูกอะไรเอ่ย
ปลูกดอก
มีแต่รอยไถไว้ อย่างกับในเกม Farm Simulator เลยพี่แอม
ใช่ Farming Simulator
ดู รถไถรถไถ แม่วัว
รถไถถ้าถอดหลังคาออกเหมือนใน Farming Simulator เลยนะ
เหมือนเลยเหรอ
ใช่
โอเคไปกันต่อ ว้าว
ว้าว
เป็นรถม้าสไตล์แบบฝรั่งนะพี่แอมไม่ใช่รถม้าไทยเหมือนลำปางนะ รถม้าไทยลำปางน้องโก้ไปขึ้นมาแล้วนี่คนขับ ไปขี่ม้าไปลุย ว้าว
มีโกรู้แล้ว
อะไรนะอีกพระเอก
จะขึ้นมา
ขึ้นได้เหรอ
ขึ้นได้
อ๋อจะขี่ตรงนี้เลยเหรอ กับกับ ไปขับดีกว่าเหมือนเดิมดีกว่า <laughs> ไปขับม้าเหมือนเดิมดีกว่าขับรถม้า
ฟิวก็เหมือนนั่งรถม้าลำปางเลย
โยกเยกโยกเยก มีโชคมีแหนบ แหนบสองตัวนะเพื่อนๆคว่ำหงายใส่กันเลย นิ่มไหมนาย
นิ่ม
ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
ไปกันต่อไปดูที่มีกิจกรรมอะไรบ้าง อ๋อพี่แอมมีคำถามเพื่อนๆพี่แอมถามว่าทำไมดอกทานตะวันตรงนี้มันก้มหัวคำตอบก็คือ
ใช่
มันพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วนะพี่แอม
อ๋อ
มันแก่เต็มที่แล้วครับ นี่ตรงนี้ยังสวยๆอยู่เลย
อุ้ยมีผึ้งด้วย
อ้าวนึกว่าใครเนี่ย
อ้าว
มานั่งทำไรเนี่ย
มานั่งดู
มานั่งดู
ทานตะวันนี่
ระวังคันเนี่ย
มันมีขนด้วย
มีขนด้วยเนี่ย หันหน้าไปทางไหนเอ่ย
หันหน้าไปทางนี้แล้วก็ก้มหัวนิดนึง
มันใกล้จะได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วไงพี่แอม
มีผึ้งด้วยอ่ะ
มีน้องผึ้งหากินด้วยเห็นไหมเอ่ย
พ่อมีผึ้งด้วย
ดูสิ ฝีมือผึ้งทั้งนั้นนะเพื่อนๆเนี่ย ทำ ดอกร่วงลงมาเห็นไหม ว้าวน่ารักจุงเบย ถ้าเกิดดอกทานตะวันเดินได้เนี่ยเหมือนในเกมอะ
เฮ้ย
ยิงซอมบี้ <laughs> ไหนเดินยังไงเดินแบบดอกทานตะวัน
ยิงซอมบี้
ยิง <laughs> นี่แปลงนี้ก็เพิ่งจะ โผล่ดอกมาตุ้มๆนะพี่แอมนะ
ใช่ยังไม่เหลือง
แปลงนี้ก็เริ่มจะก้มแล้วแต่แปลงที่เราผ่านมานั้นก้มสุดๆเลยเนาะ
ก้มแบบน้องโก้บอกว่ามันคำนับ
ก้มแบบไหน โอ้โหดอกทานตะวันพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วครับ <laughs>
แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
พี่แอมอยากทำอะไรหนู
รีดนมวัว
กล้ารีดหรือเปล่า ไปดูซิพี่แอมอยากรีดนมวัว
มันก็ไม่กล้ารีด
มันก็ไม่กล้าหรอ
กลัวมันแบบ ตุ้ม
พี่แอมจะรีดนมวัวนะเพื่อนๆดูแม่วัวจะทำหน้าฟินไหม
ไม่ดึงไม่ตาม ตามตรงนี้บนเล็บไม่แล้วก็บีบไล่ลงมานี่ นั่นแหละลูกเออ
ว้าวเป็นนี่นะ
แล้วก็ปล่อยแล้วก็ล็อกแล้วก็บีบมาล็อกล็อกแล้วก็บีบนั่นแหละ เขาก็จะโยก ล็อก
แม่วัวฟินเลยอะ ฟินไหม ฟินไหมครับ <laughs>
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นไงพี่แอม
มันนึกว่ามันจะนิ่มแต่ว่ามันก็แข็งแข็งนิดนึงอ่ะ
แข็งแข็งนิดนึงเหรอ
ใช่
ไป
แล้วบีบก็ปูดออกมาเลย
ไปให้นมวัวกัน นี่ลูกวัว รอ รอคนใหญ่ครับคนใหญ่คนเดียวลูกคนใหญ่คนเดียว มีอะไรปิดหรือเปล่า อ๋อให้ได้เลย โอ้โหดูหิวจัดหิวจัด โอ้โห หิวจัด
แค่
ยกขึ้นด้วยยกขึ้นด้วยอ้าวปล่อยไหมอะ ปล่อยไหมครับ กลัวเหรอ
ไม่รู้น้องบอก
จับสิ แบ่งตัวนี้บ้างดึงออกมาดึงออกมาแบ่งตัวนี้บ้างดึงออกไหมโอ้โหน้ำลายแบ่งตัวนี้แบ่งตัวนี้ ยกขึ้นยกขึ้น โอเคเรียบร้อยหมดจอย โอเค
แครอทแท่งใหญ่มาก
สงสัยน้องจะอิ่มแล้วน้องจะอิ่มแล้ว
มากินเร็ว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 
ไม่มีใครมาหาพี่แอมเลยดูสิ
เหงาเลย
ดูบ้านกระต่ายยังสวยเลยพี่แอมเห็นไหมมีกี่หลังหนึ่งสอง ไอ้ตรงอันเล็กก็สวยพี่แอม
ใช่ มากินหน่อยสิ
มากินหน่อย มาแล้ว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 
มากินหน่อย
อ้าวไม่เอาของพี่ปิ๊กอีก
โยนมาเลย
น้องไม่อยากกินของพี่ปิ๊กอ่ะ
น่ารักมาก แก้มมันใหญ่ด้วย
ทำไมอ้วนจังเลย
ผมกินเยอะครับ
กินแค่ผักก็อ้วนเหรอ พี่แอมจะเอาหญ้าไปไหนครับ
ให้แพะ
พี่แอมดูดีๆมันตัวอะไร
แกะ แกะหรือแพะ อุ้ย
เฮ้ย ทำไมเสียงเงี้ย ทำไมเสียงเงี้ย เฮ้ยเหมือนการ์ตูนอะไรนะพี่แอม
ดูมัน
เหมือนการ์ตูนอะไร
ชอนชิป
ชอนชิป โอ
โอ้ย้
หิวจัดหิวจัด
มากินครับมากินไม่ต้องแย่งกันนะครับมากินได้เลย
โอ้ ทำไมร้องเหมือนแพะเลย
นั่นน่ะสิ
ใกล้ๆหน่อยไม่เคยเห็นแกะ
มันดูหิวมากเลย
จ๊ะเอ๋
นี่ตรงนี้น้องโก๊ะ
พี่แอม
คะ
ทำไมมันเหมือนแพะตกลงแพะหรือแกะ
ไม่รู้
ทำไมมีเขาอ่ะ แล้วทำไมขนยาวอ่ะ นี่ดูตัวนี้น่ารักอ่ะ
ให้นม ตัวนี้ต้องแอม
เรียกหาแอมแอมแอมอย่างเดียวเลย <laughs> กลัว น้องโก้นี่มันขี้ตกใจจริงๆเลยนะพี่แอม
แบ่งกันกินแบ่ง กันกิน กินหญ้าหน่อยพวกเรา
ไม่ได้มีน้ำออกหรอกพี่ <laughs> กระโดดขึ้นอย่างนี้กระโดดขึ้นอย่างนี้เออนั่นแหละ
เพราะมันจะกินนมอย่างเดียวเลยโอ้โห พ่อดู
โอ้เสียง มดจอยเรียบร้อย โอ้ของน้องโก้ยังไม่หมดเลย
เฮ้ยมันจะเอาขวดมา
โอ้ดูแจกกินให้ครบเลยเหรอน้องโก้ จะแจกให้ครบเลยเหรอครับ โอ้ดูแย่งกันใหญ่แย่งกันใหญ่ เดี๋ยวหมดยังอะ
หมดแล้วโอ้หมดแล้วมันรู้ด้วยนะ
โอเค เอาไปเก็บครับ น้องโก้ยังไม่หมดเหรอ อ่ะพี่แอมคุยกับแกแล้ว คุยกันใหญ่ น้องโก้คุยด้วยน้องโก้คุยด้วย คุยกัน ว้าวเสียงน่ากลัวจังเลย โอ้
หมดแล้วบอกดิหมดแล้ว
โอ้ตรงนี้เป็นฟาร์มอุ้ยไก่งวง ใช่เหรอใช่ไก่งวงใช่ไก่งวงเหรอ ไก่ไข่
มีไก่งวง
กับไก่ไข่
มีเป็ด แล้วก็มีไก่งวง ไก่ต๊อก นี่ไก่ต๊อก เป็ด ปัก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  ใน ไก่ขันยังไง อันนี้ไก่ตัวเมียไก่ตัวผู้ เอก
เอกเอกเอก
<laughs>
เนี่ย เอาไหมเอาไหมสิ
ขออีกที
ขออีกรอบนึงได้ไหม เนี่ยคุยกับสัตว์ได้
ไปกันต่อ
ขออีกรอบแล้วให้ด้วยนะ
ว้าวหมูแคะ
อุ้ย อุ้ย เสียงไก่งวง
ไก่งวงร้องไงน้องโก้
ว่างว่างว่าง
พี่แอมคุยกับไก่งวงหน่อย
เฮ้ยแล้วคอมันอยู่อย่างเงี้ย
เสียงเหมือนอยู่เนี่ย รถสตาร์ทไม่ติด
โอ้ยหมูปากเปื้อนเลย
เบฟ เด็กๆรู้จักหนังเรื่องเบฟไหมหมูน้อยหัวใจเทวดา
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเดี๋ยวกลับไปดูกันด้วยนะเนี่ยเบฟ <laughs> การ์ตูนไม่ใช่การ์ตูนสิเป็นหนังสมัยพ่อเด็กๆเนี่ยนะ
น่ารักอ่ะ
เจ้าหมูแคะ อ๋อตรงนี้ขึ้นถ่ายรูปได้เหรอพี่แอม เอายืนห่างจังเลยพี่ทิศเข้าใกล้ๆหน่อย ว้าว
ปีเตอร์
อะไรนะ
Farm Simulator
Farm Simulator ครับ
Farming Simulator
ขับรถไถ
รถไถแบบรถไถฝรั่ง
กลิ่นได้กลิ่นไหม กลิ่นให้หึ่งเลย กลิ่นน้ำมันเครื่อง
พี่แอมลงมาหน่อยครับน้องกูขอ
ก่อนน้องโก๊ะขึ้นหน่อยครับ น้องโก๊ะอยากนั่งรถไถครับเหมือนไหมเหมือนของตาไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเนาะอันนี้เป็นรถไถใหญ่เนาะ
เป็นรถไถแบบฝรั่งหน่อย
รถไถโบราณนิดนึง
ว้าว
โอ้ดูบันไดขึ้น หลาย step นะเพื่อนๆ1 2 3แล้วก็นั่งเก๊กรอใส่แว่น
นะแอคอาร์ตนะครับ
รถไถวิ่งยังไง ขยมตัวด้วยโอ้รู้งานเว้ย เป็นไง feel เหมือนขับ10 ล้อไหม โอ้ โอ้แต่สามชาติอย่าไปเคาะแรงเคาะเบาๆ
และ มีสั่งด้วย
เข้าเกียร์ใหญ่อย่าไปขยับเลยดีกว่าเผื่อรถเขาจะไหล ไม่ต้องไปขยับอะไรนะจับแค่พวงมาลัยก็พอ
อย่างเฟี้ยวอ่ะ
แต่มันรถจะจอดนานเลยนะพี่เอ็ม ข้างหลังมีอะไร เหมือนสองแถว
มี
นี่ข้างหลังเหมือนสองแถวเพื่อนๆมีบันไดขึ้น
ว่าเขาเคยใช้บรรทุกคนไปเที่ยวหรือเปล่า
อดีตน่าจะเป็นรถนำเที่ยวแต่ตอนนี้จอดจนยางแฟบไปแล้ว
ไปไหนคะ
รถอะไร
รถอีตุก
รถอีแตน
รถอีแตน
ที่ตรงนี้มีอะไรพี่แอม
แล้วก็ลงมาเลย โอ๊ยมันเป็นฮาโลวีน
ตรงนี้เป็นเหมือนธีมฮาโลวีน
ใช่เพราะว่าใกล้ฮาโลวีนแล้ว
ไม่ใช่มันเลยมาแล้วเหรอพี่แอม
ยัง 30 ตุลา
ยังอ่ะ วันนี้วันที่29
พรุ่งนี้
นี่
โอ้
ตุ๊กตาอะไรเนี่ย
โหเป็น ผีน้อย อุ้ย
วัวถัง
ขนาดวัวยังเป็นแบบนี้
อันนี้แมงมุม ไปนั่งตรงนั้นได้ นี่มันโดนแมงมุมกัดอะเป็นเหยื่อของแมงมุมแล้ว ใส่แว่นทำไมใส่แบบนี้
2 3 4 5 เอ้ย
ตรงนู้นมีแกะด้วย ไปดู
โอ้โหแกะไหนแกะ
ใช่แกะไหม น้องโก้พี่แอมเห็นเป็นตัวอะไรครับ
ไม่รู้ เห็นเป็น ไม่รู้เหมือนม้าหรือเปล่าไม่รู้ เห็นเป็นม้า
จินตนาการเป็นม้าซะแล้วพี่แอม
มีหาง
หางเป็นเชือก
หางเป็นเชือกผูกกัน นั่งได้
ขี่ได้
มีตาด้วยนะ
ตานี่คืออะไรพี่แอมรู้หรือเปล่า
ไม่รู้
หัวน็อตไง
หัวตะปู
น็อตใหญ่ น็อตที่เขาไว้ร้อยไม้ครับ
ออกไปเป็นคาร์บอย
แจ็คเป็นคาวบอย
ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย
โอเคไปเดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันต่อเนาะเห็นมีพิพิธภัณฑ์ด้วยไปไหมครับ
ไป
Let's go วิ่ง ตรงนี้นะ น้องโก้เข้ามาก็เห็นรถ ATV นะแต่ว่า
ใช่
เขาจำกัดอายุนะครับน้องโก้
ใช่แล้ว
ขี่ไม่ได้นะครับ
ขี่ไม่ได้
ต้องอายุ13 ปีขึ้นไปเนาะ
ใช่
โอเค โอกาสหน้าเราค่อยมาขี่กันเนาะ
ใช่
เห็นพี่แอมบอกว่า เราจะไปพิพิธภัณฑ์กลัวคลิปจะยาวเหรอพี่แอม
ใช่
ถ้างั้นเราก็ต้องลาเพื่อนๆตรงนี้นะไว้พิพิธภัณฑ์เป็นคลิปต่อไปเนาะ
ใช่ ใช่แล้ว
เพื่อนๆรอกดติดตามด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์กันนะครับ
ใช่แล้ว
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าน้องโก้ครับไม่เห็นน้องโก้เลยแอบอยู่หลังพี่แอม
บุยบุย บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย